ไปเลยคนไทย กระตุกด้วยกระตุก เน้นระยะห่าง มันจะนั่นแหละ โอ้โห กระโดดขึ้นขึ้นลงลง แดดแดดแดด ลองสลามระวัง คิดระยะห่างคิดระยะห่าง โคตรกระตุกอะ
โอ้โอ้โอ้
แรงแรงแรง ลงล่างลงล่างเดินตรงเดินตรงรีบแดดไปแดดไป อะไรอะไร อะไรอะไรนักหนา อะไร อะไร สู้สองคนมันก็ไม่ได้แบบเพิ่ม damage ป่าวะ แดดรัวๆเลยตรงนี้ มาไวมาไวเคมไวครับประกันนี้
อืม
ระวังเข้าไปติดในห้องเดินตรงๆไป ขึ้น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  แดด อู้ ก็ได้
ตายแกตายแล้ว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 
มันจะตายแล้วใช่ไหม
อืม
โอเคโอเค damage ต่อเนื่องเรื่อยๆรีบแดดรีบแดด รีบแดดรีบแดดเลย แม่งบ้าไปแล้วเนี่ย
ตาย
โอ้ ในที่สุด
อ่า
โอ้ไม่อยากจะจอคอตอทมชท
อิทาส
เนเจอร์แบ็ก เนเจอร์แบ็กนี้เดี๋ยวเก็บไปเปิด EP หน้า ในที่สุด กูว่าตอนนี้โลกก็จะโหดร้ายกับเรามากกว่าเดิมแหละกลับบ้าน
ยังใช้เรือคอร์บอชั่นกลับบ้านอยู่เลย
เห็นไหมเห็นตอนท้ายว่ามีโคตรไวอ่ะ
เห็น
ไวมาก
ไวมากแล้วตอนนั้นแหลกด้วยตอนสู้อยู่
ๆโอ้โหตายตายตายเครียด แต่มือนี่กดตัว A ค้างเอาไว้เลยแล้วก็กด space bar เรื่อยๆ และนั่นคือ
เฟสจัง
วิธีการ เรียกเพื่อนมาสู้ บอสวอลเฟส <coughs> เดี๋ยวตัวเต็ม EP หน้า